สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาเยี่ยมมายามนะครับ เบ็ดนะครับผม ก็ใส่นะครับนี่ตามทุ่งนานะครับผม อันนี้ก็มาดูนะครับเบ็ดนี่ไม่รู้มันถูกหรือเปล่าครับนี่ โอ้โอ้เห็นหัวเห็นหัว เห็นหัวเห็นหัวเห็นไหมครับ เห็นหัวเห็นหัว เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหตัว โอ้โห เกือบครึ่งกิโลนะครับนี่ ปาดได้หนึ่ง ได้หนึ่ง ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ตัว เกือบไอตัวเท่าแขนนะครับปลาปลาช่อนนะครับ ผม อันนี้จะเป็นปลาช่อนปลาช่อนนา นะครับ ผมก็ตัว นะครับ เกือบ เท่าแขนนะครับ ผม อันนี้มันกินลึกนะครับ เนี่ยมันมันกินลึกนะครับ ไม่เห็นตัวเบ็ดเลยนะครับนี่ ไอ้มันกินเชือกเข้าไปลึกนะครับ ผม ไม่รู้จะถอดยังไงสงสัย สงสัยจะเอาไปถอดอยู่บ้านนะครับ เย้ หนึ่งแต้มนะครับ จัดไป
ใช่ ใช่ของนโสเหรอตรงนี้